วัยรุ่นสมัยหนุ่มๆก็มี คนเล่นของเนาะพวกเกี่ยวกับยาสั่งพวก
ครับ สมัยก่อนเนี่ยเรื่องยาสั่งมีจริงไหมครับ
มีจริง
ยาสั่งเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมีเยอะ
มีเยอะ มีจริงโอ้เขาสั่งกินไก่ก็ตายกินไก่แหละ
พูดไม่ได้ <laughs> เอา
พูดไม่ได้
ตาจำไหม
โอเคท่านผู้ชมครับคุณตาพูดไม่ได้เนาะเพราะเรื่อง อันนี้เนาะ
พี่ปอบมีจริง
ผมถามคำถามนี้นะคำถามแรกนะ
นี่ปอบอะไรก็มี
พี่ปอบมีจริง
ใส่เดิมอ๋อวานช่างมดลูก
วันชักมดลูก เออ
แก้ปอบได้ป่ะตา
ได้ปลูกไว้เฉย
อ๋อปลูกไว้ในบ้านก็แก้ได้
มันกลัวเอง
ๆเออ
อ๋อปอบกลัว
เออ
ว่านช่างมดลูก
เออ
อ๋อบ้านหนูมีว่านช่างมดลูกหนูไม่กลัวละ
โอ้ตาเรียนสอบ
ครับ
วิชาพวกนี้จริงๆแล้วมาจากกัมพูชานะถ้าคนถือไม่ได้มันจะกลายเป็นปอบ
เห็น ตา ตา
ทุกวันก็มีมาหา
มาหาอะไร
เรื่อยๆ
มาหาทุกวันเลย
อ๋อมา
เออ
หาตา
เออ
เนี่ยท่านผู้ชมครับเสน่ห์ย่าแฝก
ทำเสน่ห์ก็เอาไปค่ายโคก
แม่ค้าขายของค่ะ
เออ
อ๋อเสกใบมะขาม
สี่กระปื้น
เออ
เป็นผึ้ง
เออ
สี่
คาถา
เออ
บังตัวเหรอครับ
อ๋อ บางตัว
เออ
ถ้าอยากให้ตัวหายแค่เดินวนรอบกอหญ้าเนี่ยหายเลย
อืม
สามารถทำให้ดูได้ด้วยใช่ไหมครับ
จำ
ครับ
ยาว
คาถานี่ยาวมาก
เออ
ตาจำได้ใช่ไหมคะ
จำได้
จำได้หมด
ทุก
ทุกระเบียดนิ้ว
เอา ผมอยากให้ท่านผู้ชมทางช่องแบกกล้องหนีเที่ยวคุณตามีคาถารวยไหม
ฮะ
ขายของดีๆมีไหม
มี